ดีค่ะ จะเอิญมันเห็นยัง ไปเอาน้องมาลูกไป ไปดูกาแฟเลี้ยงน้องแมวนะคะ เอาน้องลูกมา มุก น้องมุกเป็นแมวหลงมาเอาน้องไปเร็วเอาน้องไป พี่ เอาลูกเอาน้องไปเร็วเอาน้องไปให้พ่อไป นะเอาน้องไปลูกไปเร็วๆครับไป ไปเอาน้อง ไปเอาน้องไปเอาน้องลูกไป แฟร์ไปเอาน้องกันเร็วเห็นไหมน้องเดินมาแล้วนะ เอาน้องมาเอาน้องมาเร็ว เอาน้องมา ปกติแมวกับหมาไม่ถูกกันนะคะ อันนี้ดมค่ะ เอาน้องมาเร็วไม่ไปเอาน้องมา นี่มานี่มานี่ <coughs> แฟร์ เอาน้องไปเร็ว ไม่น้องร้องนะเอาน้องไป
กินมันอิ่มเหรอครับ
เอาน้องไปเอาน้องไปเอาดมมา เลียน้องลูกเลียน้องเร็ว เลียน้องหน่อย บอกให้น้องหยุดร้องไห้เร็ว ดูแมวกับหมานะคะ หมาตัวนี้เป็นหมาตัวเมียนะคะแต่ยังไม่มีลูกเลย เขากำลังเป็นสาวเขาคิดว่าแมวเป็นลูกเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปกติถ้าหมาเห็นแมวนี่ไม่รอดนะตัวขนาดนี้นะ แฟร์เอาน้องไปเร็ว เอาน้องเอาน้องเร็วเอาน้องลูกเร็ว แฟร์มานี่แฟร์มาเอาน้องเอาน้องเอาน้องลูกเร็ว ดูน้องดูน้องนี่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  เอาน้องไป มาเอาน้องเอาน้องมาเร็วเร็วเร็วแฟร์ อันนี้นี่นี่ อ่ะเอาน้องไปอ่ะเร็ว อ่ะลูกอ่ะ อันนี้นี่นี่ เล่นกับน้องหน่อย เล่นกับน้องเร็ว เดี๋ยวมาติดตามน้องมุกใหม่อีกรอบนึงนะคะว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนเขาเป็นแมวหลงมา เขาเอา มาทิ้งนะคะ <coughs> เอามาทิ้งในป่า แล้วน้องมาเร็ว แม่ นี่เอาน้องไปเอาน้องไปอ่ะนี่อ่ะ ให้น้องเล่นด้วยน้องเล่นด้วยน้องไม่มีเพื่อนให้น้องเล่นด้วยให้น้องเล่นด้วย ทั้งอยากหยอกทั้งกลัว เอาน้องไปเอาน้อง บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน